นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนั้นสำคัญมากกว่าความรู้ข้อความทวิตจาก Mark Minervini ได้เขียนข้อความไว้ว่าความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนั้นมีความสำคัญมากกว่าความรู้มากเพราะว่าทักษะนี้มันสามารถถูกพัฒนาได้แต่ไม่มีอะไรที่จะยอดเยี่ยมไปกว่าคนที่ไม่ถอยหนีจงสร้างความไร้เงื่อนไขในการเรียนรู้จากความผิดพลาดและคุณจะไม่พลาดอย่างแท้จริงให้เชื่อมั่นในตัวเองและอย่ายอมแพ้เด็ดขาดผมชื่นชอบข้อความทวิตนี้เพราะมันย้ำเตือนชีวิตของผมว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเลยแน่นอนบางครั้งเราอาจจะล้มลุกคลุกคลานบางครั้งอาจจะพบเจอปัญหาต่างๆนานาที่มันถาโถมเข้ามาแต่เราก็ยังคงมีจุดยืนที่มั่นคงและยืนยาวนี่ความชัดเจนของชีวิตและนี่คือจุดยืนเมื่อเราถึงจังหวะหนึ่งในชีวิตเราก็ต้องยอมรับว่าทุกๆปัญหามันกำลังเข้ามาเพื่อทดสอบเราผมมองชีวิตเป็นเหมือนกับบททดสอบบทเรียนมันสามารถทำให้เราเรียนรู้ได้ว่าเรานั้นสามารถที่จะเข้าใจหรือตระหนักรู้ถึงคำคำนี้จริงหรือเปล่ามันไม่มีอะไรเลยที่มันจะย้ำเตือนว่าเราจะรู้จากตัวเองได้มากเท่ากับประสบการณ์ที่ผ่านพ้นมามีผู้คนมากมายที่กำลังถามตัวเองว่าความรู้กับประสบการณ์สิ่งใดสำคัญกว่าผมก็กล้าตอบไปเลยว่ามันสำคัญใกล้ๆกันแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่นำความรู้มาแปลเปลี่ยนประสบการณ์เราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใจประสบการณ์ได้อย่างแท้จริงนี่เป็นเหตุผลว่าเราต้องเรียนรู้และตระหนักรู้ให้เร็วที่สุดและเราก็จะมีคำตอบว่าประสบการณ์หรือความรู้อันไหนสำคัญกว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริงๆผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าการอ่านหนังสือหรือการเสพสื่อที่เสริมสร้างพลังใจมันจะช่วยทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นเมื่อการเสพสื่อเมื่อการอ่านหนังสือผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ทุกคนสามารถมีลมหายใจได้ยืนยาวมากกว่าเดิมนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตมากกว่าในสิ่งที่มันควรจะเป็นเราลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเราไม่รู้เลยว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมนี่แหละจะเป็นคำถามที่สำคัญแล้วมันเหมือนกับว่าเราจะไม่รู้ในสิ่งที่มันควรจะเป็นว่าเราจะทำอย่างไรดีถ้าเกิดสมมติวันนี้เราหลงทางเราไม่รู้ว่าอุปสรรคนี้มันควรทำอย่างไรถ้าเกิดสมมติเรามองไปที่การเทรดเรามองที่อาชีพการลงทุนของเราเราจะค้นพบเลยว่าอาชีพของเราเนี่ยมันมีปัญหาหรือว่ามีแง่มุมใดที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเมื่อเรารับรู้แบบนี้เรียนรู้แบบนี้เราก็จะตระหนักว่าทุกคนมีสิ่งที่เราต้องฝ่าฟันไปทั้งหมดทุกอาชีพก็จะมีความยากความง่ายแตกต่างกันแต่ละคนก็จะมีความยากความง่ายแตกต่างกันเหมือนกันซึ่งอะไรแบบนี้มันก็เป็นการเรียนรู้ว่าชีวิตก็ต้องเรียนรู้กันต่อไป มันไม่ใช่ว่าจะจบตรงนี้แล้วเราก็แค่หยุดมันเราร่ำรวยแล้วเราก็ไม่ทำอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเพราะเราจะต้องมีอะไรทำต่อไปเรื่อยๆผิดพลาดล้มลุกเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราก็แค่ดำเนินต่อไปกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะอยู่สายอาชีพใดก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องของความเป็นจริงในธรรมชาติเช่นความเชื่อมโยงกันของสรรพสิ่งเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยผมเชื่อว่าความเชื่อมโยงของธรรมชาติมันกำลังบ่งชี้ว่าเราเนี่ยคือใครตัวตนที่แท้จริงของเราจะปรากฏเด่นชัดขึ้นเมื่อเราถูกหล่อหลอมเมื่อเราถูกเกลาเมื่อเราถูกบีบคั้นให้เราเป็นตัวเองนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าจุดเดือดผมเปรียบเทียบจุดเดือดในทุกๆแง่มุมไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หน้าที่การงานรวมไปถึงตัวเองทุกๆวันคุณมีจุดเดือดเท่าไหร่นั่นแหละจะเป็นจุดที่มีความท้าทายอย่างยิ่งของชีวิตคุณบางคนอดทนได้มากแน่นอนชีวิตมาบีบคั้นเล็กน้อยมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณปี๊แตกแต่เกิดสมมติว่าคุณพยายามเรียนรู้ในเรื่องของชีวิตมากยิ่งขึ้นคุณจะเห็นตัวเองว่าตัวเราเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นแต่เราไม่ได้มีการบริหารอารมณ์อย่างถูกวิธีนี่แหละจึงเป็นปัญหาของอาชีพที่เราทำในทุกๆวันว่าเรามีความคิดและมุมมองอย่างไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีมุมมองในการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องเราก็จะรับรู้แล้วว่าตัวเราเองนี้เก่งอะไรไม่เก่งอะไร เราควรจัดการอะไรในวันที่ถึงเวลาที่เราควรจัดการนี่แหละจึงเป็น keyword ที่สำคัญอย่างยิ่งความล้มเหลวคือการที่เราไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นๆจงอย่าเป็นคนที่ย่อท้ออะไรง่ายๆให้ลุกขึ้นต่อสู้ไปอย่างไม่หยุดยั้งผมมักจะบอกกับตัวเองเสมอว่าให้เราสู้ในทุกๆจังหวะของชีวิตอย่ายอมแพ้เด็ดขาดขอกำลังใจจากสิ่งใดก็ตามแต่อย่าลืมที่จะขอกำลังใจตัวเราเองตัวเราเองเนี่ยแหละอยู่กับเรามาทั้งชีวิตและก็ตายไปพร้อมกับเราจงรักตัวเองให้เป็นและรักตัวเองให้ถูกวิธีจริงๆมีหลายคนพยายามพึ่งพาสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนครอบครัวของเราหรือพยายามบอกว่าให้รัฐบาลเป็นแบบนั้นแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคุณไม่ต้องพึ่งพาอะไรมากคนอื่นจะเป็นอย่างไรช่างเขาแต่ตัวเราเองเป็นอย่างไรสำคัญที่สุดสถิติของเราการเก็บรายละเอียดว่าการเทรดเราเป็นยังไงระบบเราโอเคไหมหรือไม่โอเคสำคัญกว่ามากและไม่จำเป็นต้องไปเทียบกับคนอื่นว่าคนอื่นเขาจะมีผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์หรือเราควรจะมีผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าเท่าไหร่เท่านั้นและเราพอใจกับตัวเลขนี้มากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองอย่าพยายามเป็นเหมือนกับไม้หลักปักขี้เลนว่าต้องมีคนมาบอกเราต้องมีคนมาแจ้งเตือนเราว่าเราต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้นี่ยังเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยเพราะว่าเมื่อถึงวันหนึ่งเราจะขาดจุดยืนแล้วมันจะไม่ทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตแบบนี้ที่เป็นอยู่แบบนี้จริงๆตราบใดที่เรายังไม่หยุดเดินวันหนึ่งเราจะถึงที่หมายแต่การถึงที่หมายไม่ได้แปลว่าเราจะพอใจมันมากหากว่าอย่างน้อยเราก็คงยังก้าวเดิน เมื่อเรายังก้าวเดินต่อไปแน่นอนวันหนึ่งเราจะต้องถึงจุดหมายขอให้เราลึกรู้อยู่เสมอว่าทิศทางสำคัญกับความเร็วเสมอคุณต้องรู้ชัดว่าคุณจะไปยังที่ใดไปเพื่ออะไรและไปเพราะอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถามคำถามครบหมดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ชัดว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ยังตั้งคำถามกับมันเราก็ยังรู้ว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้ทำไปเพื่ออะไรมันไม่มีเหตุผลอื่นเลยที่เราจะบอกว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ไม่มีเหตุผลสิ่งที่เราทำวันนี้มันเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่ามันเป็นสิ่งที่จรเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้สิ่งนี้ที่ผมพูดไม่ใช่เหตุผลที่ดีและไม่ใช่เหตุผลที่มีน้ำหนักเลยขอให้เราชัดเจนกับตัวเองว่าวันนี้เราอยู่ไปเพื่ออะไรและเป้าหมายที่เราต้องการหมุดหมายเราทำหรือยังในวันนี้และทำมันไปเพื่ออะไร สุดท้ายนี้ความสำเร็จเป็นสิ่งที่หลายคนล้วนไขว่คว้าแต่ว่าตัวความสำเร็จเองมิใช่ไปตามหาที่ไหนมันกลับกลายอยู่ที่ภายในความคิดจิตใจและชีวิตประจำวันเรานี่เอง เมื่อทุกสิ่งอยู่ที่ภายในจงระลึกรู้อยู่ที่ภายในมีสติรับรู้ว่าวันนี้เราต้องการพัฒนาสิ่งใดจงตามหาสิ่งนั้นถ้าเราตามหาไม่ได้จงสร้างมันขึ้นมาการสร้างการผลิตการเสกสรรและปั้นแต่งนี่จึงเป็นสิ่งที่จิตนั้นทำได้อยู่จงสร้างสิ่งที่ควรสร้างไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ดีคำพูดที่ดีและการกระทำที่ดีเราสามารถที่จะส่งต่อความดีต่างๆเหล่านี้ไปยังโลกใบนี้ได้อย่างมากมายขอให้เราเชื่อมั่นศรัทธา แล้วก็ยังเสพสื่อในสิ่งที่ควรเสพอยู่อย่าลืมและอย่าเพิกเฉยว่าการพัฒนาตัวเองในทุกๆวันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตและต่อความสุขมวลรวมในชีวิตของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยและผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความคิดที่ดีต่อชีวิตของตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานของคุณอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาก็เป็นเพียงแค่จังหวะในชีวิตหนึ่งที่มันทำให้เราสะดุดหรือเราแค่เรียนรู้ไปกับมันสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเติบโตมากขึ้นและวันหนึ่งเราจะอยู่สูงสุดในสายงานของตัวเราเองถ้าเราทำแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ